คุณแน่ใจหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านกับคุณคือคนจริงๆ หรือบางทีอาจมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืดกำลังจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลา เด็กหญิงคนหนึ่งพยายามบอกพ่อว่าแม่เลี้ยงของเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แต่พ่อไม่เชื่อ จนกระทั่งบางอย่างปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา เรื่องราวสุดสะพรึงที่จะทำให้คุณต้องขนลุกและหันไปมองเงามืดรอบตัวอีกครั้ง คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ เรื่องราวสุดสะพรึง เด็กหญิงเล่าเรื่องแม่เลี้ยงใจร้ายให้พ่อฟังแต่เขาไม่เชื่อจนกระทั่ง เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสี สายลมกระโชกผ่านหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท ม่านสีหม่นปลิวไหวราวกับมีเงาเคลื่อนผ่าน เด็กหญิงนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงไม้เก่า เธอกำผ้าห่มแน่นดวงตาจับจ้องไปที่ประตู ข้างนอกนั้นมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องอยู่ในความมืด เธอหลับตาแน่นนึกถึงคำพูดของพ่อ แม่เลี้ยงของหนูไม่ใช่คนไม่ดี แต่เธอรู้ดีว่ามันไม่จริง กลิ่นน้ำมันก๊าซคลักคลุ้งเข้ามาในห้อง กลิ่นนั้นชัดเจนจนเธอแทบสำลัก เธอเคยได้กลิ่นนี้มาก่อนตอนที่แม่เลี้ยงถือไฟแช็กในมือ เธอลืมตาขึ้นมองไปที่บานประตู เงาดำทอดยาวเข้ามาภายในห้อง เสียงบานพับดังเอียดช้าๆ เธอขยับตัวถอยไปจนติดผนัง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดออกมา เสียงแหลมเล็กดังขึ้นจากความมืด หนูจ๋ายังไม่นอนอีกหรือ เสียงนั้นเย็นยะเยือกแฝงไปด้วยรอยยิ้มที่เธอไม่อยากเห็น เด็กหญิงตัวสั่นเทาหายใจถี่กระชั้น แสงจากไฟแลบส่องผ่านช่องหน้าต่างเผยให้เห็นดวงตาสองคู่จ้องมองเธออยู่ ไม่ใช่แค่แม่เลี้ยง ข้างหลังเธอยังมีอีกเงาหนึ่งกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ เด็กหญิงตัวแข็งทื่อ เธอพยายามกลั้นหายใจไม่ให้เสียงสะอื้นหลุดออกมา เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ แสงฟ้าแลบวาบขึ้นอีกครั้งเผยให้เห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบกรีดร้อง ใบหน้าซีดขาวปากแสยะยิ้มดวงตากลวงโบ มันอยู่ข้างหลังแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงยังคงจ้องเธอด้วยรอยยิ้มผิดธรรมชาติ มานี่สิจะหนูไม่อยากให้แม่กอดเหรอ เสียงนั้นหวานเย็นแต่เด็กหญิงรู้ว่ามันเป็นกับดัก เธอส่ายหัวน้ำตาไหลพราก เงาข้างหลังแม่เลี้ยงเริ่มเคลื่อนไหวมันเหมือนกำลังชี้มาทางเธอ ลมเย็นพัดวูบเข้ามากลิ่นอับชื้นของดินและสนิมตีขึ้นมาในจมูก เด็กหญิงสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้สึกถึงบางสิ่งที่เย็นเฉียบแต่หลังคอ เธอหันขวับไปมอง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม หัวใจเด็กหญิงแทบหยุดเต้น เธอเบิกตากว้างจ้องมองไปรอบห้อง แต่แม่เลี้ยงไม่ได้มองเธออีกต่อไป แม่เลี้ยงกำลังยืนตัวแข็งจ้องไปที่เงาดำข้างหลังตัวเอง ดวงตาของแม่เลี้ยงเบิกโพลง ริมฝีปากเริ่มสั่นระริก เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ขากลับอ่อนแรง แก แกเป็นใคร เสียงของแม่เลี้ยงสั่นเครือราวกับเพิ่งรู้ตัวว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เงาดำเริ่มเคลื่อนเข้าหาแม่เลี้ยงช้าๆ เด็กหญิงมองภาพนั้นด้วยความหวาดกลัว เงานั้นยกมือขึ้น ค่อยเอื้อมไปหาแม่เลี้ยง เล็บยาวแหลมเหมือนกรงเล็บสัตว์ แม่เลี้ยงพยายามก้าวถอยหลังแต่เหมือนมีบางอย่างตรึงเธอไว้ ดวงตาของเธอสั่นระริกริมฝีปากสั่นเทา อย่าเข้ามา เงาดำนั้นไม่หยุดมันก้มหน้าลงช้าๆ เสียงลมหายใจหนักๆดังสะท้อนในความมืด เด็กหญิงได้แต่นั่งตัวแข็ง เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เธอเคยภาวนาให้แม่เลี้ยงได้รับกรรม แต่เธอไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง เงาดำโน้มตัวลงจนเกือบแนบชิดใบหน้าของแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเบิกตากว้างปากอ้าค้างเหมือนอยากกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา ทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบวูบ เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นราวกับเสียงกรีดร้องของบางสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วแม่เลี้ยงก็หายไป เธอไม่ล้มลงกับพื้น ไม่มีเสียงกรีดร้องสุดท้าย มีเพียงอากาศว่างเปล่าที่เธอเคยยืนอยู่ เด็กหญิงตาเบิกโพลง เธอขยับเข้าไปมองแต่ไม่มีร่องรอยใดๆของแม่เลี้ยงหลงเหลืออยู่ พื้นไม้เย็นเฉียบไม่มีเงาของเธออีกต่อไป มีเพียงความเงียบ และเสียงกระซิบเบาๆ เสร็จไปหนึ่ง เด็กหญิงสะดุ้งสุดตัว เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาทางเธอ ช้าๆ เธอหันกลับไปดูด้านหลัง เงาดำนั้นยังอยู่ แต่มันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้กว่าเดิม เด็กหญิงตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห่วง เงาดำขยับเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที มันไม่มีหน้าไม่มีตาแต่เธอรู้ว่ามันกำลังมองเธอ ร่างกายของเธอเย็นเฉียบราวกับถูกล้อมรอบด้วยอากาศที่ไร้ซึ่งความอบอุ่น เสียงกระซิบยังคงดังแผ่วเบา ยังเหลืออีกหนึ่ง เด็กหญิงสั่นศีรษะน้ำตาเริ่มไหลออกมา เธอไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อยากเป็นหนึ่งนั้น เธอหันหลังวิ่งไปที่ประตูด้วยแรงทั้งหมดที่มี มือเล็กๆกระชากลูกบิดแต่ประตูไม่ขยับ เหมือนมันถูกยึดไว้ด้วยพลังบางอย่าง เสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้น เธอหอบหายใจหันไปมองข้างหลัง เงาดำอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าว มันสูงใหญ่และราวกับกำลังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ มืดมิดยิ่งกว่าความมืดของห้อง เหมือนมันกำลังกลืนกินทุกอย่างรอบตัวเธอ เด็กหญิงทุบประตูสุดแรง พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย เสียงของเธอแหบพร่าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีเสียงตอบกลับจากด้านนอก เธอไม่รู้ว่าพ่อของเธออยู่ไหน แต่เธอรู้ว่าถ้ายังอยู่ที่นี่เธออาจไม่มีโอกาสได้พบเขาอีกเลย เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ถึงตาเธอแล้ว เด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียง ทันใดนั้น ประตูเปิดออก แรงดึงมหาศาลกระชากเธอออกจากห้อง เธอล้มลงบนพื้นกระดานไม้ของห้องโถง หัวใจยังเต้นแรงหายใจหอบจนแทบขาดใจ เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ บ้านเงียบสงัด ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงลม มีเพียงเธอ และเงานั้นที่ยังคงรอคอยอยู่ในความมืดของห้องที่เธอเพิ่งหนีออกมา เด็กหญิงหอบหายใจร่างกายสั่นสะท้าน เธอค่อยๆถอยหลังมองไปที่ประตูห้องที่เปิดแง้มไว้ ด้านในยังมืดสนิท แต่เธอรู้ว่ามันยังอยู่ที่นั่น เธอไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ เธอรู้ดีว่าถ้าก้าวเข้าไปอีกครั้ง เธออาจไม่มีวันได้กลับออกมา แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากความมืดในห้องนั้น หนูจ๋า เสียงหวานเย็นของแม่เลี้ยง เด็กหญิงเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น แม่เลี้ยงหายไปแล้วนี่ เธอเห็นกับตาว่าร่างนั้นถูกบางสิ่งกลืนหายไป แต่เสียงนั้นยังคงดังออกมา มานี่สิลูกแม่กลับมาแล้ว เสียงนั้นอ่อนโยนจนน่าขนลุก เด็กหญิงส่ายหัว เธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่แม่เลี้ยงอีกต่อไปแล้ว เสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นจากความมืดในห้องนั้น เหมือนบางสิ่งกำลังก้าวออกมา เด็กหญิงรีบลุกขึ้นวิ่งไปทางบันไดบ้าน เธอต้องไปหาพ่อ เท้าของเธอแตะลงบนขั้นบันไดไม้เก่าเสียงลั่นเอียดดังก้อง เธอไม่กล้าหันกลับไปมองข้างหลัง แต่เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังไล่ตามมา ลมหายใจเย็นยะเยือกไล่หลังเธอมาติดๆ เธอกัดฟันเร่งฝีเท้าลงบันไดสุดแรง เธอเห็นไฟสลัวๆจากห้องรับแขก เธอเห็นเงาของพ่อ พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย เธอกระโจนไปข้างหน้าคว้าแขนของพ่อแน่น พ่อสะดุ้งหันมามองเธอด้วยความตกใจ เป็นอะไรลูก ทำไมตัวสั่นแบบนี้ เด็กหญิงหันกลับไปชี้ไปที่บันได มันอยู่ที่นั่น แม่เลี้ยงหายไปแล้ว แต่มันกลับมา พ่อขมวดคิ้วมองขึ้นไป แต่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลย เพียงบันไดว่างเปล่า ไม่มีเงาดำไม่มีเสียงฝีเท้า เพียงความเงียบอันน่าสะพรึง เด็กหญิงอ้าปากค้างหันมองไปรอบตัว มันหายไปแล้วงั้นหรือ หรือว่ามันยังอยู่ที่นี่ พ่อดึงเธอเข้ามากอดลูบหลังเธอเบาๆ ไม่มีอะไรหรอกลูกแค่ฝันร้ายใช่ไหม เด็กหญิงส่ายหน้าน้ำตาคลอ เธอมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่พ่อไม่เชื่อ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะถ้าพ่อไม่เชื่อ เธออาจจะต้องเผชิญกับมันอีกครั้ง ตามลำพัง เด็กหญิงซุกตัวในอ้อมกอดของพ่อ ร่างกายยังคงสั่นไหว เธออยากจะบอกเขามากกว่านี้ อยากให้เขารู้ว่ามันมีจริง แต่พ่อเพียงลูบศีรษะเธอเบาๆ ไม่เป็นไรลูกทุกอย่างปลอดภัยแล้ว คำพูดนั้นไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย เธอยังจำได้ถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่อยู่ข้างหลังเธอ เธอยังจำได้ถึงเสียงกระซิบที่ดังแผ่วเบา และตอนนี้ บ้านเงียบเกินไป เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองพ่อ เงาของเขาทอดยาวอยู่ใต้แสงไฟ แต่แล้วเธอก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เลือดในร่างกายเย็นเฉียบ เงาของพ่อ มันไม่ใช่แค่เงาธรรมดา ข้างหลังเงานั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งกำลังซ้อนทับอยู่ มันสูงกว่าใหญ่กว่า และมันขยับได้เอง เด็กหญิงกลั้นหายใจดวงตาเบิกกว้าง พ่อไม่ได้สังเกตอะไรเลย เขายังคงลูบหัวเธออย่างอ่อนโยน แต่เธอรู้ มันยังอยู่ที่นี่ และมันกำลังยืนอยู่ข้างหลังพ่อของเธอ เธออ้าปากจะร้องเตือน แต่แล้ว มือเย็นเฉียบ ก็แตะลงบนไหล่ของเธอเบาๆจากข้างหลัง เด็กหญิงสะดุ้งเฮือก ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง สัมผัสนั้นเย็นยะเยือกลามไปทั่วทั้งแผ่นหลัง เธอพยายามหันไปมองช้าๆ แต่พ่อกลับจับไหล่เธอไว้แน่น ไม่เป็นไรลูก เสียงพ่อฟังดูแปลกไป มันแหบพร่าและเย็นชา เธอเงยหน้าขึ้นมองพ่ออีกครั้ง หัวใจแทบหยุดเต้น ใบหน้าของพ่อ ดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยยิ้มของเขากว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาของเขามืดสนิทราวกับไม่มีแววชีวิต เงาดำที่ซ้อนอยู่ข้างหลังพ่อ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เงาอีกแล้ว มันกำลังกลืนกินพ่อของเธอ แขนของมันยืดยาวออกมา พันรอบลำตัวของพ่อช้าๆ พ่อไม่ได้ขยับเลย เขายังคงยิ้มให้เธอ แต่นั่นไม่ใช่พ่อของเธออีกต่อไปแล้ว เด็กหญิงเบิกตากว้างน้ำตาเริ่มไหล เธอส่ายหน้าหายใจติดขัด พ่อ เสียงของเธอสั่นเครือ รอยยิ้มของพ่อขยายกว้างขึ้น พ่ออยู่นี่ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพ่ออีกต่อไปแล้ว มันแหบพร่า เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เด็กหญิงรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป เธออยากหนี อยากตะโกนร้องเรียกความช่วยเหลือ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้ มือเย็นเฉียบนั้น ก็กระชากเธอเข้าไปในอ้อมกอดมืดมิด เด็กหญิงสะดุ้งเฮือก ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง สัมผัสนั้นเย็นยะเยือกลามไปทั่วทั้งแผ่นหลัง เธอพยายามหันไปมองช้าๆ แต่พ่อกลับจับไหล่เธอไว้แน่น ไม่เป็นไรลูก เสียงพ่อฟังดูแปลกไป มันแหบพร่าและเย็นชา เธอเงยหน้าขึ้นมองพ่ออีกครั้ง หัวใจแทบหยุดเต้น ใบหน้าของพ่อ ดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยยิ้มของเขากว้างผิดธรรมชาติ ดวงตาของเขามืดสนิทราวกับไม่มีแววชีวิต เงาดำที่ซ้อนอยู่ข้างหลังพ่อ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เงาอีกแล้ว มันกำลังกลืนกินพ่อของเธอ แขนของมันยืดยาวออกมา พันรอบลำตัวของพ่อช้าๆ พ่อไม่ได้ขยับเลย เขายังคงยิ้มให้เธอ แต่นั่น ไม่ใช่พ่อของเธออีกต่อไปแล้ว เด็กหญิงเบิกตากว้างน้ำตาเริ่มไหล เธอส่ายหน้าหายใจติดขัด พ่อ เสียงของเธอสั่นเครือ รอยยิ้มของพ่อขยายกว้างขึ้น พ่ออยู่นี่ แต่เสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของพ่ออีกต่อไปแล้ว มันแหบพร่า เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เด็กหญิงรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป เธออยากหนี อยากตะโกนร้องเรียกความช่วยเหลือ แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้ มือเย็นเฉียบนั้น ก็กระชากเธอเข้าไปในอ้อมกอดมืดมิด เด็กหญิงตัวสั่นกอดพ่อแน่น เธออยากเชื่อว่าเธอปลอดภัยแล้ว แต่เงานั้นมันยังอยู่ที่นั่น เธอรู้สึกถึงสายตาที่มองมา มืดมิดว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว พ่อไม่เห็นมันแต่เธอเห็น เธอรู้สึกเหมือนมันกำลังยิ้มให้เธอ เหมือนมันกำลังรอคอย รอเวลาที่เธอจะอ่อนแอลงอีกครั้ง เธอซุกหน้าลงกับอกพ่อ พ่อเราออกไปจากที่นี่เถอะ เสียงของเธอสั่นเครือน้ำตาคลอ พ่อก้มลงมองเธอก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ได้ลูก เราจะไปจากที่นี่ เขาพยุงเธอลุกขึ้นหันไปคว้ากุญแจรถที่โต๊ะ เด็กหญิงพยายามไม่มองไปทางมุมนั้น พยายามไม่สนใจเงาที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ พยายามไม่ฟังเสียงกระซิบที่ดังแผ่วเบา หนีไม่พ้นหรอก เธอสะดุ้งรีบก้าวตามพ่อไปที่ประตู มือพ่อจับลูกบิดบิดเปิดออก ลมเย็นจากภายนอกพัดเข้ามา เธอรู้สึกโล่งใจ แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกไป เธออดไม่ได้ที่จะเหลือบมองกลับเข้าไปในบ้านเป็นครั้งสุดท้าย และเธอก็เห็นมัน เงาดำนั้น ยืนอยู่กลางห้อง สูงชะลูดเหมือนมันขยายร่างออกไปเรื่อยๆ มันไม่ขยับไม่ไล่ตาม แต่มันกำลังมอง และก่อนที่พ่อจะปิดประตู เธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ตรงกลางเงาดำนั้น มีใบหน้าของแม่เลี้ยง ซีดเผือดดวงตากลวงโบ ริมฝีปากแสยะยิ้ม เธออ้าปากเหมือนจะพูดบางอย่าง แล้วประตูก็ปิดลง ตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างจากสายตาของเด็กหญิง เธอหอบหายใจพยายามสงบสติอารมณ์ พ่อจับมือเธอแน่นพาเธอไปที่รถ ทุกอย่างจบแล้วลูก แต่เธอรู้ดีว่า มันยังไม่จบ เพราะในความเงียบสงัดของค่ำคืน เธอยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้น เสียงแผ่วเบาแฝงไปด้วยความเย็นเยียบ กระซิบจากที่ไกลแสนไกล ไว้เจอกันใหม่ เด็กหญิงตัวแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วง เสียงนั้น แม้มันจะเบา แต่มันชัดเจนในโสตประสาทของเธอ ไว้เจอกันใหม่ เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายแข็งตัว ขนลุกชันไปทั่วทั้งร่าง มือของเธอเย็นเฉียบแม้จะอยู่ในอ้อมกอดอุ่นของพ่อ พ่อเปิดประตูรถดันเธอเข้าไปนั่งเบาะหลัง ล็อกประตูไว้นะลูก เสียงของพ่อฟังดูจริงจัง เธอพยักหน้าช้าๆมือสั่นเทาเอื้อมไปกดล็อก พ่อเดินอ้อมไปที่ที่นั่งคนขับ กุญแจถูกเสียบเข้าไปในช่องสตาร์ทรถ แต่ทันทีที่เขาหมุนกุญแจ ไฟในบ้านกระพริบติดๆดับๆ เธอสะดุ้งหันขวับไปมอง บ้านทั้งหลังที่เคยเงียบสงบ ตอนนี้เหมือนกำลังหายใจ เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่าง เหมือนกำลังจ้องมองออกมา ไฟในบ้านกระพริบถี่ขึ้น แล้ว ทุกอย่างก็ดับลง บ้านทั้งหลังจมอยู่ในความมืดสนิท หัวใจของเธอเต้นรัว เธอหันไปหาพ่อ พ่อขับออกไปเถอะ พ่อรีบหมุนกุญแจอีกครั้ง แต่เครื่องยนต์ไม่ติด ไม่ใช่ตอนนี้ พ่อพึมพำ เขาลองอีกครั้ง เครื่องยนต์ยังคงเงียบสนิท เธอเริ่มหายใจถี่ขึ้น มือกำชายเสื้อแน่น เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆ จ้องมองเธออยู่ เธอเหลือบมองออกไปนอกกระจก แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ที่มุมหนึ่งของบ้าน แม่เลี้ยงยืนอยู่ตรงนั้น ร่างซีดขาวใบหน้าว่างเปล่า ริมฝีปากแสยะยิ้มเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ เธอเห็นชัดขึ้น มือของแม่เลี้ยง มันไม่ใช่มือของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ ปลายนิ้วบิดเบี้ยวเหมือนเงื้อมือของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ เธอกรีดร้อง พ่อ เร็วเข้า พ่อหันไปมอง และในจังหวะนั้น เครื่องยนต์ติดขึ้นมา พ่อเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งออกไปจากบ้านหลังนั้นทันที เธอหอบหายใจตัวสั่นสะท้าน บ้านค่อยๆไกลออกไป แต่ก่อนที่มันจะลับสายตา เธอเหลือบมองกระจกมองหลัง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ แม่เลี้ยง ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับไม่ไล่ตาม เพียงแค่มอง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ที่ข้างๆร่างของแม่เลี้ยง มีเงาดำอีกมากมายกำลังยืนเรียงกัน ทั้งหมดจ้องมองมาที่เธอ ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากแสยะยิ้ม เหมือนพวกมันกำลังรอคอย เด็กหญิงหลับตาแน่นพยายามข่มเสียงหัวใจตัวเอง เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบของค่ำคืน รถแล่นออกจากบ้านหลังนั้นพุ่งเข้าสู่ถนนสายเปลี่ยว เธอกล้าพอที่จะเหลือบมองกระจกมองหลังอีกครั้ง เงาดำเหล่านั้นหายไปแล้ว ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นอีก แต่เธอรู้ดีว่ามันไม่ได้หายไปจริงๆ พ่อหันมามองเธอเป็นระยะ ลูกโอเคไหม เธอพยักหน้าช้าๆแม้ในใจจะยังสั่นกลัว พ่อถอนหายใจหนักๆมือยังคงจับพวงมาลัยแน่น เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว คำพูดของพ่อเหมือนเป็นคำสัญญา เธออยากจะเชื่ออยากจะลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ลึกลงไปเธอรู้ว่าเธอไม่มีวันลืมมันได้ เงาดำนั้นเสียงกระซิบนั้นดวงตาว่างเปล่าที่จ้องมองเธอ มันจะคงอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ถนนทอดยาวไปข้างหน้า ไฟข้างทางส่องสว่างเป็นระยะ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างพยายามสูดลมหายใจลึกๆ อากาศเย็นของยามค่ำคืนช่วยให้เธอสงบลงเล็กน้อย เธอหลับตาลงพยายามไล่ภาพฝันร้ายออกจากหัว มันจบแล้ว เธอพยายามบอกตัวเอง รถยังคงแล่นต่อไปสู่ที่ไกลออกไป ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เธอไม่หันกลับไปมองอีกเลย แม้ว่าลึกๆในใจ เธอรู้ดีว่า มันอาจจะยังมองเธออยู่ จากที่ที่เธอไม่สามารถมองเห็นมันได้อีกต่อไปแล้ว